สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างช่วงเม้ามอยอีกตามเคยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัยนะคะ มาปุ๊บก็ยังอยู่ในชุดรำรอง <laughs> รำรองว่าซั่น นั่งอยู่ในชุดทำงานอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ แต่มุ้ยก็ต้องเอาเวลานี้แหละนะคะ มันคิดพ้อตอนใดก็ต้องเฮ็ดตอนนั้นเนาะ กว่ามุ้ยจะฮอดบ้านฮอดเฮือนนะคะ ก็ตีเข้าไป 4 ทุ่มกว่าๆ เลยล่ะนะคะ เกือบ 4 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ถึงบ้านมาปุ๊บก็ได้กินแค่น้ำเปล่าสักแก้วหนึ่ง แล้วก็ได้คุยกับแฟน แฟนก็กลับขึ้นไปนอนเรียบร้อยแล้ว ยังแต่ตัวเจ้าของนะคะ สักพักก็ต้องไปชำระร่างกายนั่นเองเนาะค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเว้ามอยกันนั่นนะคะ มุ้ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆ FC ที่น่ารักทุกคนเลยเนาะค่ะ บ่ว่าทั้งใหม่และก็ทั้งที่ติดตามกันอยู่ตลอดเนาะค่ะ ที่คอยผลักดันนะคะ ส่งเสริมกันอยู่สม่ำเสมอนะคะ ซอยทุกๆ ด้านนะคะ แม้แต่กระทั่งทั้งเรื่องไลฟ์สดและก็ในคลิปโดยตรงเลยเนาะค่ะ ซอยทุกอย่างอีหลีนะคะ มุ้ยแบบว่าคือปลื้ม ปลื้มสุดๆ เลยล่ะนะคะ ในการที่มุ้ยได้ออกมาเว้าแล้วก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ คอยให้กำลังใจอยู่สม่ำเสมอเนาะ เอา สำหรับคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก่อนที่มุ้ยจะได้มานั่งเฮ็ดคลิปอีกรอบนึงนี่ มุ้ยก็ได้มาอ่านคอมเมนต์ แต่ว่าบ่ทันได้ตอบเด้อ แต่ว่าจั่งใดก็อย่าฟ้าวงอนกันนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนค่ะ มุ้ยก็ได้อ่านเบิดทุกคนแล้วเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณอีหลีเนาะค่ะ สำหรับคนที่มาติดตามใหม่เนาะค่ะ ถามว่าสาวสว่างเป็นคนทางใดเนาะ เป็นจังหวัดใดเนาะค่ะ ก็สาวสว่างเป็นคนสกลนะคะ ทุกคนค่ะ ตั้งแต่กำเนิดเลยล่ะนะคะ บ่ทันได้ย้ายถิ่นฐานไปทางอื่นเนาะ ก็ยังเป็นเด็กอยู่สกลอยู่คือเก่านะคะ บ่ทันได้ไปไสทางนั้นนั่นเองเนาะค่ะ แล้วก็ถามว่าอยู่สว่างโดยตรงบ่ มุ้ยบ่ได้ปักหลักอยู่สว่างโดยตรงนะคะ มุ้ยอยู่หมู่บ้านอีก ไกลออกไปอยู่ประมาณ 10 กว่ากิโลเนาะค่ะ ก็เลยแบบว่าจั่งใดล่ะ มันก็แบบคือถิ่นเฮาเกิดเฮาก็เว้าได้จั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็เลยก็ตั้งจั่งซั้นเลยดีกว่า เรียกง่ายพร้อมเนาะค่ะ ชื่อก็บ่ได้ยากมากมายเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ เอ้า มาเข้าประเด็นเนาะ มีเพื่อนๆพี่ๆเนาะถามว่าเป็นหยังเจ้าคือยังรับได้นะ สำหรับคนที่มาเว้าให้เจ้าถึงปานนี้เนาะค่ะ มุ้ยถือว่าการที่เราได้รับฟังหรือว่าได้อ่านข้อความใดก็ตามนะที่มันกระแทกเอิกเราหลายๆเนาะค่ะ เราบ่จำเป็นต้องไปกระแทกกลับคืนหรือว่าไปโต้ตอบที่มันรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็อยู่ของเรา เพิ่นก็อยู่ของเพิ่นอยู่ก็จริง เราเป็นคนชักชวนเพิ่นเข้ามา เข้ามาเบิ่งคลิปของเราเนาะค่ะ ด้วยการที่ว่าเรามักหรือบ่มัก เขาสามารถเป็นคนระบุได้ เขาสามารถเป็นคนตัดสินได้ บอกเราได้นะคะ คือจั่งมุ้ยเคยเว้าไว้แล้วว่า กระจกหลายๆบานมันสิเฮ็ดให้เรารู้ตัวตนของเรานะคะ ทุกคนคะ นั่นล่ะ มุ้ยก็คิดในแง่นั้นล่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยเนาะ คือสตินะคะ ก่อนที่เราสิเว้าอิหยังออกไปทุกๆครั้งนะคะ ควรมีสติหลายๆเรื่องนะ บ่แม่นว่าเราสิ เขาจ้วงมาเราก็สิชกกลับเลยจั่งซั้น บ่แม่นนะคะ คนแต่ละคนนะคะ ก่อนที่เขาสิเข้ามาหาเรานะคะ เขาก็ย้านเราเป็นจั่งซั้นมาก่อนนะคะ เขาก็โปรเทคของเขาอยู่แล้วเนาะ คือต่างฝ่ายต่างย้านกันนั่นเองเนาะค่ะ เขาก็สิเว้าเป็นวงในของเขา คือตีกว้างๆ เว้าให้สั้นลง เว้าในเชิงที่ว่าแคบก็ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนาะค่ะ การเว้าการจา เราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ แต่ละคนเพิ่นก็มีลักษณะการเว้าบ่คือกันกับเรานั่นเอง อยากจะให้เข้าใจตรงนั้นเนาะ แล้วเป็นหยังมุ้ยอังใช้คำว่าสติต้องมาก่อนเสมอนะคะ อย่างเช่นเรื่องที่ผ่านมาเนาะ เพิ่นอาจสิใช้วาจาที่รุนแรงแหน่จักหน่อยเนาะ มุ้ยก็ถือว่า อ่ะ โอเค บ่เป็นหยัง เพิ่นก็อาจจะบ่ทันได้รู้จักเรา เราก็บ่ทันได้รู้จักเพิ่น บางคนนิสัยเพิ่นก็สิเป็นในลักษณะนั้นเด้ มุ้ยก็บ่ได้ถือว่าเขาเจ้าผิดหยังมากมายนะคะ การที่มาถามจั่งซั้น ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ เอา ถามมาเราตอบได้ก็ตอบ เราไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไร แค่นั้นนะคะ เพราะว่าพื้นที่ช่องของสาวสว่างนี่ บอกเลยว่าให้ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์ได้เบิดนะคะ แต่ว่าคอมเมนต์แบบเสียๆหายๆ มุ้ยก็คืออาจจะบ่ได้ตอบนะคะ บางเทื่ออาจจะตอบไปในลักษณะหนึ่ง คือให้เขาเจ้าก็ได้เข้าใจว่า เฮามาตอบแล้วก็รับทราบนะ ในสิ่งที่คุณเข้ามาตอบ ในสิ่งที่เขามาพูดคุยนำนั่นเองเนาะค่ะ มุ้ยก็สิเป็นในลักษณะนั้นมากกว่า แล้วสิ่งที่ว่า เขามาแล้วนะ อุ้ย ถ้าเป็นข้อยนู่นนี่นั่น ข้อยก็สิปี๊ดแตก อยู่ช่วงอารมณ์ของมุ้ยบ่ มุ้ยย้อนกลับคืนไปเบิ่งช่วงระยะเวลาที่มุ้ยแบบหัวเสียหลายๆนะคะ แต่ว่าบ่ในเรื่องนี้นะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเฮานะคะ เมื่อเฮาเริ่มสตาร์ทมาอยู่นี่เด้ ที่มุ้ยหัวเสีย เพราะว่าเรื่องคำเว้าของคนเนี่ย มุ้ยบ่ได้เก็บมาใส่ใจพอปานใดนะคะ มุ้ยก็ถือแค่ว่าเพิ่นผ่านมาเพิ่นก็ผ่านไป บางเทื่อเนาะค่ะ เพิ่นอาจจะจริงใจกับเฮาก็ได้ แต่ว่าเพิ่นก็ต้องการอยากจะ คือจั่งใดล่ะ อยากจะทดสอบเฮาบ้างนะคะ อันนี้ก็คือลองเบิ่งก่อนเนาะ บ่ต้องไปเว้าแบบว่าจั่งใดล่ะ ให้ร้ายป้ายสีกันเนาะค่ะ มุ้ยก็บ่อยากให้เป็นตรงนั้น เพราะมุ้ยคิดว่ามุ้ยออกมาในสื่อโลกโซเชียลในลักษณะนี้แล้ว มุ้ยเอาทุกๆอย่างมาวางบนโต๊ะให้ทุกคนเห็นแล้วนะคะ ถ้าเพิ่นเห็นส่วนใดที่บ่ดี เพิ่นก็สามารถชี้แจงได้นะคะ อย่างเช่นบอกว่ามุ้ยหน้าตาบ่ได้งาม ขี้หลงขี้ร้าย มุ้ยก็ยอมรับนะคะ เพราะว่าเฮาได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วนะคะ มีตา มีจมูก มีลมหายใจเข้าได้ เว้าได้นะคะ เป็นคำเว้าออกมาได้ สมองเฮายังแล่นอยู่ตลอดนะคะ 32 ส่วนครบ มุ้ยดีใจแล้วค่ะนะคะ แต่ส่วนเรื่องที่อยากจะให้มุ้ยสวยไปกว่านี้ มุ้ยคงสิเฮ็ดบ่ได้นะคะ เพราะหยัง มีดหมอสิกรีดแต่ละครั้งนี่มันก็เจ็บ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ามีดแต่ละครั้งนะคะ มันแพงซะเหลือเกินเนาะ มุ้ยก็เลยบ่สามารถที่จะไปเจาะจงยิงประเด็นว่าเฮาต้องเซฟ เซฟแล้วเฮาไปบูมออกเทื่อเดียว คือไปผ่าตัดแปลงโฉมนู่นนี่นั่น มันบ่ได้กิจของเฮานะคะทุกคนค่ะ แต่ถ้าผู้ใดอยากสวยอยากงามเพิ่มเติมเข้าไปได้ นี่ก็คือส่วนของเพิ่น เพิ่นอยากได้นะคะ แต่สำหรับสาวสว่างเองนี่ คือมันมีเหนือกว่านั้นนะคะ มันมีสิ่งที่ให้เฮาคิดเหนือกว่านั้นอีกเนาะค่ะ ไหนสิซ่อมแซมบ้าน ไหนสิทั้งค่ายงค่ายาพ่อแม่นะคะทุกคนค่ะ แล้วค่าอยู่ค่ากินนี่บ่แม่นถูกๆ อยู่ทั้งนี้นะคะทุกคน ไผบอกว่าไปเฮ็ดงานก็ได้เงินเดือนส่ำกัน ซื้ออยู่ซื้อกินคือกันอยู่ เป็นหยังจั่งไปคิดหลายเรื่องค่าอยู่ค่ากิน ค่านู่นค่านี่ บ่คิดจั่งใดคะ แต่ละมื้อคิดเบิ่งว่าค่าน้ำมันเติมเข้าไปนี่ ลิตรหนึ่งตั้งแต่กี้ สมมุติว่าจ่ายแค่ 10 เดี๋ยวนี้มันไป 20 30 ล่ะ สองเท่าคูณเข้าไปล่ะ ถ้าเราบ่คิดเผื่อหน้าเผื่อหลังไว้ มันก็บ่ได้เนาะค่ะ แต่สำหรับสาวสว่างต้องคิดไว้จั่งซั้น เพราะว่าเกิดขึ้นมาบ่ได้อยู่ในครอบครัวที่แบบว่าหรูหราหมาเห่านะคะ เป็นคนพื้นๆนะคะ สาวสว่างเป็นคนพื้นๆ ลูกชาวบ้านธรรมดา ก็เลยต้องแบบว่าต้องเก็บออมรอมริบแหน่จักหน่อยนะคะ ได้บาทหนึ่งก็ต้องเก็บสลึงสองสลึงแล้วแต่นะคะ ที่เฮาสามารถเฮ็ดได้สำหรับตัวเฮาเองเนาะค่ะ ความสุขของเฮานะคะ บ่แม่นความสุขของผู้อื่น บางเทื่อนี่เฮาสิไปเปรียบเทียบกับเพิ่นก็บ่ได้ เฮาก็เลยต้องวางแค่มาตรฐานของเฮาโดยตรงนะคะทุกคนค่ะ นี่คือสิ่งที่มุ้ยอยากจะให้ทุกคนเนาะได้มีกำลังใจในการที่เฮ็ดงานหรือว่าเฮาไปต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค บอกว่ามันยากซะเหลือเกิน มันนู่นนี่นั่นมากมายนะคะ หันหน้าเข้ามาหากระจก เบิ่งเจ้าของ ยิ้มให้เจ้าของนะคะ สู้ไปแต่ละมื้อ คำเว้าคำจาที่เพิ่นให้มา อาจจะรุนแรงก็ตามนะคะ เฮาก็บอกเขาว่า เพิ่นอาจสิบ่แม่นเคมีเดียวกันกับเฮานะคะ โลกสวยเกินไปก็คือตัวเฮานี่ก็บ่เป็นหยังนะคะ ให้มันมี 1 ใน 10 นะคะ 1 ใน 100 หรือก็ 1 ในล้านนะคะ ที่ยังคิดคือเฮานะคะ ทุกคนคะ มุ้ยอยากให้คิดไปจั่งซั้นมากกว่า ถ้าเฮาสิไปแบบว่าผู้ใดเว้าออกมาแล้วกัดเขาเลยจั่งซี้ ห่วย มันก็ผ่านช่วงระยะเวลาที่เป็นวัยรุ่นแล้วเด้นะ เฮาเฒ่าเบิดซุคนแล้วนะคะ 30 40 ขึ้นแล้วนี่ก็คือต้องเข้าใจคำว่าระบบการใช้ชีวิตแล้วนะคะทุกคน ฟันนี่มันบ่ได้ป่งใหม่อีกแล้วนะคะ มีแต่สิหล่อนไปเรื่อยนะคะ ผมนี่ก็บ่ได้ว่าสิดกดำเงางามอยู่คือเก่านะคะ มันก็สิเริ่มหงอกไปเรื่อยนะ อย่าให้เด็กรุ่นหลังเฮามาถอนหงอกเฮาเนาะ สิเว้าสิจาอิหยังก็ตามให้อะลุ่มอล่วยกันได้เป็นดีที่สุดนะคะทุกคนคะ นี่ล่ะ บาดนี้มุ้ยก็อ่านไปเนาะ ก็ดีใจหรอกนะคะ ที่หลายๆ ท่านเข้ามาบอกว่า สาวสว่าง บ่แม่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้ดอก ข้อยเข้ามาฟังเจ้าแล้วน่ะ ข้อยก็ยังได้แง่คิดนะคะ ได้มุมมองอยู่ มุ้ยก็ดีใจนะคะ ได้ยินแค่ส่ำนี้มุ้ยก็ดีใจแล้วเนาะ เพราะว่ามุ้ยเป็นคนแค่ธรรมดามนุษย์ผู้หนึ่งเนาะค่ะ ถามว่ามีความรู้มากมายบ่ ส่ำที่ข้อยมีนี่ล่ะทุกคนคะ ส่ำที่ไปไสมาไสได้นะ มุ้ยก็สิได้เว้าจั่งซั้นโลดเนาะ เพราะว่าทุนทรัพย์ของเฮาสิไปเรียนตรงเรียนต่อนี่ มุ้ยถือว่าผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้ว มุ้ยก็บ่ได้คิดหยังมากมายนะ คือชีวิตของแต่ละคนนี่ เส้นเขาให้มาบ่คือกันแล้วนะคะ คำว่าวาสนาเฮานี่ เฮาต้องต่อยอดเองไปเรื่อยๆ อย่านั่งถ่าให้มาแบบบรรจบกับเจ้าของนะคะ ถ้าอยากได้อิหยังก็ตาม อย่านั่งถ่ามัน ถ้านั่งถ่านี่ก็ได้แต่นั่งถ่าเด้ บ่ได้ประสบความสำเร็จ บ่ได้ในสิ่งที่เฮาต้องการเสมอไป ถ้าบ่มีคนเฮ็ดให้เฮา เฮาก็ต้องฟ้าวก้าวขาให้เฮา ก้าวขาเจ้าของนี่ให้ยาวกว่าเก่านะคะ มันจั่งสิรู้ทันท่วงทีนั่นเองเนาะค่ะ นี่ล่ะคือจุดประสงค์ที่สาวสว่างพยายามดำเนินชีวิตของเจ้าของเท่าทุกมื้อนี้ได้นะคะ ไผบอกว่าเจอปัญหาหนัก มุ้ยก็หนักคือกัน หนักผ่านมาแล้วนะ มุ้ยก็ดีใจ หอบโลกทั้งโลกที่มันแบบยุ่งๆ เหยิงๆ นะคะ ได้ฟึบออกไปจากเอิกเรียบร้อยแล้วนะ คุมื้อนี้ก็อยู่แค่สองผัวเมียนะคะ มีหยังก็ค่อยๆ เว้าอ้อมๆ แอ้มๆ กัน อาจจะเป็นโหวกเหวกโวยวาย นั่นก็คือการหยอกล้อกันนะคะ นั่นคือเฮาสองคนบ่มีผู้อื่นมายุ่งเกี่ยว อยากจะนอนตอนใดก็ได้นอน อยากจะพักผ่อนก็ได้พักผ่อน บ่ต้องมาระแวง บ่ต้องมาวุ่นวายอิหยังมากมาย ผู้คนบ่ได้แบบผ่านเข้าผ่านออกในภายใน 3-4 ชั่วโมงมา 3-4 ชั่วโมงมาในบ้านเฮาจั่งซี้ บ่มีอีกต่อไป นอกเสียจากที่แบบว่าเพื่อนฝูงหรือว่าญาติมิตรสหายของเฮานี่ เพิ่นสิเข้ามาหา เพิ่นก็โทรกริ๊งกรางเข้ามา นั่นคือมารยาทกันและกันนะคะ ต่อกันเนาะ อยากจะให้ได้รับรู้ตรงนั้น เรื่องวุ่นๆวายๆนะคะ สำหรับสายฝอมือใหม่ที่เข้ามาอยู่ในเมืองนอกนะคะ มุ้ยบอกตรงๆว่าถ้าผู้ใดอยู่กับปู่กับย่าเนาะ ถ้าปู่ย่าเฮาดี ซะละดีใจนะคะ มุ้ยบอกเลย ถ้าปู่ย่าเฮาบ่ดีนะคะ ผัวเฮาก็มีใจเชิงไปหาพ่อกับแม่เขาหลายนี่ อันนั้นก็คือเตรียมตัวนะคะ คือทุกข์ ทุกข์ในอกเฮานี่ล่ะ บ่แม่นว่าทุกข์ผู้อื่นเด้ บ่แม่นว่าทุกข์ในเรื่องความลำบงลำบากอย่างอื่น อาจจะมีองค์ประกอบส่วนหลายนะคะ เข้ามาแทรกแซงอยู่ก็จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนาะ เฮามาอยู่จุดนี้แล้วนะ พยายามคือใช้ความคิดของเจ้าของ แล้วก็พยายามต่อยอดให้เจ้าของให้ได้นะคะ บางเทื่อน่ะ คำว่าเข้าเมืองตาหลิ่ว เราก็ต้องหลิ่วตาตาม สุภาษิตเพิ่นมีไว้ก็ต้องใช้ให้เป็น เฮาหัดเป็นคนปากหวานให้เป็นก็ต้องใช้นะคะ เพราะหยัง มันเป็นคำที่เฮ็ดให้เฮารู้จักคำว่ามารยาท บ่แม่นว่าปากหวานแล้วไปก้นเปรี้ยวนำก้น บ่แม่นนะคะ เฮาต้องพยายามใจเย็นลงทุกๆอย่างนะคะ มันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะคะ ถ้าเฮาตัดสินใจแบบว่า ชนอย่างเดียวบ่ได้เนาะ หลังจากนั้นเฮาสิเป็นแผลเวอะหวะนะคะทุกคนค่ะ บาดนี้ได้อ่านเรียบร้อยนะ ทุกๆคอมเมนต์มุ้ยอ่านแล้วเนาะ บางท่านเนาะ เพิ่นก็อินกับคำที่เฮาเว้าก็เข้าใจอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็อยากสิช่วยเฮาคือกันเนาะว่า ข้อยก็คันแข้วเด้ ทำนองนี้นั่นนะคะ มุ้ยบ่อยากให้ <laughs> อันไปอิหยังมากมายกับคนที่เขาเจ้าแบบว่า คือความคิดความอ่านเขาแตกต่างกันกับเฮาเนาะค่ะ ถ้าศีลเสมอเขาก็จะอยู่กับเฮา ถ้าศีลบ่เสมอ เขาก็บ่อยู่กับเฮาดอกทุกคนค่ะ นะ เว้าให้จนน้ำลายแห้งเพิ่นก็บ่อยู่นะคะ จั่งใดก็ตามเนาะ อย่าไปคิดมากมายเนาะค่ะ แต่ว่าก็ขอขอบคุณนะที่แบบว่าพยายามต้อนเข้ามาซ่อยกันนะคะว่า บ่ได้เด้ สิมาเว้าจั่งซั้นบ่ได้ มุ้ยก็เข้าใจเนาะค่ะ แต่ว่าก็คำตอบของเขานะ เพียงแค่ว่าเขาถามเฮามาแล้ว เฮาให้คำตอบเขาไปแล้ว เขาก็สิมีแง่มุมมองของเขาอีกต่างหาก เฮาไปซ่อยเพิ่นคิดบ่ได้นะคะ เฮาก็ต้องคิดเองนะ ในแง่ของเฮา มุมที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เฮาเอาออกมาแชร์ เฮาออกมาแบ่งปันเรียบร้อยแล้ว แค่นั้นล่ะค่ะทุกคนค่ะ บ่มีหยังมากมายนะคะ การใช้ชีวิตมันก็ราบรื่น ถ้าเฮาคิดดีทำดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ บ่ต้องไปใส่ใจหลายกับคำเว้าของคนมากมายนะ บางเทื่อนะ เฮาก็คิดแค่ว่าเขาก็คน เฮาก็คนนะคะ ต่างฝ่ายต่างเป็นคนเหมือนกันเนาะ ใช้ชีวิตเหมือนกันนะ บางทีเห็นหน้ากันแล้วก็สวนทางกันไปนะ ให้แค่สัมผัสรอยยิ้มนะคะ แค่นั้นพอแล้ว อิ่มเอมนะคะ ทุกคนค่ะ เนาะ คลิปนี้มาเฉลยจุดนะคะ อย่างหลายๆ เลยก็คือสติของเฮา เก็บไว้ให้ดีนะคะ บอกเจ้าของให้ได้ว่าเวลามันเกิดอิหยังขึ้นมา สติมาเถอะ มาเถอะ ดึงมันมาให้ไว้ให้ได้นะคะ ทุกคนคะ ตัวนั้นล่ะ มันสิอยู่กับเฮาได้หลายได้น้อย ขึ้นอยู่กับการที่เฮาคิด ณ โมเมนต์นั้นพร้อมนะคะทุกคนเนาะ จั่งใดก็ตามอยากจะให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่ดีทั้งจิตใจทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลยล่ะนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนาะ บ่เจ็บเป็นเย็นอุ่นในเรื่องของการคิดหลายหรือว่าทั้งร่างกายทั้งหลายๆ อย่างล่ะนะ มันสิโหมโกมเข้ามาเนาะค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การครองเรือนนะคะ แล้วก็การงานนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวสว่างมาตอบแล้ว สาวสว่างก็ต้องฟ้าวไปอาบน้ำอาบในแล้วนะคะ เริ่มคันแล้วเนาะ แฟนก็ขึ้นไปนอนโดนแล้ว เดี๋ยวมุ้ยก็ต้องเตรียมตัวไปนอนคือกันนะคะ รักษาสุขภาพเด้อทุกคน ไปละ สวัสดีค่ะ